Yok no, yok. Riu. Riu. Riu, nàng vẽ. Nàng vẽ yok. Ông. Ông. Wow. Nàng vẽ ông. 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 Nàng vẽ ông. Ông. Yok. Yok, yok. Yok.

ยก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 ดีด oh, ีเร oh? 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 oh, ็วอ okay, ๋อเร็วไม่ตื kan, ่นได้เลยองององพอแล้ครับคกนีนะครับไม่ได้จิงไก่หลังรนี่งอูดกันพูดกันพูดกันพูดกัน ในเดือยอ่ะโอ้ยโอ้มาได้เร็วนู่นเด้ยอ๋อไม่ต้องมาได้เร็วครับยังไม่เล่มเดี๋ยวอ่ะเล่มกับไม่เล่มปล่อยเวตีกับซาร่าดิดิไม่ได้ครับตัวนี้แปลงว่าซาร่าครับไม่ได้ครับตัวซาร่าพักคนนะครับไไม่ปช่วงนี้ซาร่าซาร่ามันไปนู่นเร็วมันโก้เร็วโก้สมหรกอย่างเดียวครับรอรอหลูกับคนที่ติดตามรอหลุกับ อ๋อสายย like ัดอย่างเดียวกับเร็วว่าคือเยอะเลยตับเมียนะครับตับเมียอ๋อตับเมียช่วงนี้สาร้าตับเมียอยู่นะครับเป็นกลับต้องการลูกมากครับเป็นกับต้องการลูกจองได้นะครับไม่เกินทีนปีครับไม่เกินทีนปีมีดกสาร้าออกแน่นอนครับแม่เนี่ยวดีทีมุกกระลาเลยโอเคแค่นี้นะ Oh, tem, tem, tem. Okay, boleh, boleh.